กิจหลักของพวกเรานะครับ วันนี้เราจะมาสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลคลองสามของเราว่าอสม.ของเราเนี่ยจะต้องเข้าไปทุกหมู่บ้านทุกโอนเข้าธนาคารแต่ปัญหามันเยอะ ก็บอกเลยบอกว่าถ้างั้นยืมเงินมาเดี๋ยวเอาไปมอบให้ทั้งหมดเลย ใครไม่กล้าเข้าเดี๋ยวอสม.เข้าหมดเลยเขาบอกว่า <laughs> ไม่มีชื่อไม่เป็นไรขอให้อยู่ในตำบลคลองสาม นะท่านลองมาแล้วขอให้อยู่ในตำบลคลองสาม แล้วก็มี ถ้ารายชื่อมันมาช้ามันก็จะช้าดังนั้นวิธีการของนายก
นะครับก็ขอกล่าวรายงานว่าจะมีการรณรงค์นะครับรณรงค์เกี่ยวกับให้พี่น้องชาวตำบลคลองสามฉีดวัคซีนโควิด -19 กันเต็ม 100% นะครับแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ
ให้กับพี่น้องประชาชนทุกหลังโดยการมอบข้าวแจกข้าว25 กิโล และอาทิตย์หน้า
ชูมือขวาพร้อมๆกันยกขึ้นเหนือศีรษะร้องคำว่าเฮ้ นะครับพร้อมไหมทั้งภาพ5 4 3 2 1 0เฮ้ ค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้พี่น้องค้างไว้
หนึ่งเส้น ดังนั้นให้พี่น้องมาลงทะเบียนกันนะครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์พี่น้องครับ โควิดนี้เอาอยู่ไหม มันต้องเอาอยู่เพราะพี่น้องอสม.ถูกต้องไหมครับ วันนี้ เราจะไปสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลคลองสามอสม.จะต้องไปเคาะประตู ทุกบ้านทุกหลังว่าการที่เราจะหยุดยั้ง โควิดได้นั้นจะต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นถูกต้องไหมพี่น้อง ดังนั้นวันนี้ขอให้พี่น้องเป็นตัวแทนของนายกเป็นตัวแทนของรัฐบาลเป็นตัวแทนของหลายๆคนในการที่จะไปสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนว่า ตอนนี้การขยายตัวของโควิดนั้นมันขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้งแต่การที่เราจะหยุดยั้งมันได้นั้นจะต้องฉีดวัคซีนอย่างเดียว ไม่ต้องห่วงนะครับว่าฉีดวัคซีนแล้วมันจะเป็นอย่างนู้นมันจะเป็นอย่างนี้เพราะนายกกับเรานายกฉีดไปแล้วปลอดภัย
เฮก็ได้ โอเค ไปเรื่อยๆฮะสุดยอด ลุยครับเพื่อตำบลคลองสามของเรา ชนะพิชิตโควิด -19 นะครับ เดี๋ยวนะโอเควนมา ทางนู้นมาใส่มาเลย วนมาเลย มาเลย มาเลยไปโอเคเอาอสมหางนั่นเดินมาเลย เดินมาเลยเดินมาเลยโอเคพอ โอเคสุดยอด โอ้โหเนี่ย
สุดยอดสุดยอดโอเค
ระดับประกวด